หนึ่งสองสาม <laughs>
เวียร์วิกกี้จัดงานฉลองวันเกิดน้องวีรินบรรยากาศสุดอบอุ่น อายุครบหนึ่งขวบแล้วจ้าสำหรับน้องวีริน ลูกสาวสุดน่ารักของพระเอกหนุ่ม เวียร์ศุกลวัฒน์คณารศและสาววิกกี้พิมลยา ซึ่งงานนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดให้ลูกสาวแบบเรียบง่ายอบอุ่น โดยใน ไอ จี ของหนุ่มเวียร์และสาววิกกี้ได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานวันเกิดของน้องวีริน ที่ภายในบ้านถูกตกแต่งแบบน่ารักน่ารัก พร้อมทั้งยกเค้กมาให้ลูกสาวเป่าเป็นปีแรก พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Happy first year birthday to our most beloved daughter. You are our best love memory, large happiness and infinite joyful. You smart and naughty, always make us laugh and in love with you. Mommy and Daddy love you all our heart, our little cutie pie. แท็กวีริน นอกจากจะมีคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ร่วมอวยพรวันเกิดน้องวีริน เป็นจำนวนมากแล้ว ด้านคุณแม่ของเวียก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อวยพรหลานสาวว่า Happy first birthday to my little princess. May your birthday be as wonderful as you are. Grandma loves you so much. ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าดูน่ารักและสดใสทั้งครอบครัวจริงๆ อยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นทั้งสามคนพ่อแม่ลูก และน้องวีรินตอนนี้ก็ดูน่ารักสดใส มั่นใจว่าโตขึ้นมาจะต้องเป็นนางเอกตามรอยของคุณพ่อซึ่งเป็นพระเอกดังของทางช่องเจ็ดอย่างแน่นอนค่ะ การฉลองเรียบง่ายกับครอบครัวแบบนี้ก็มีความสุขดีนะคะ เพราะดูคุณภรรยาของหนุ่มเวียก็ดูมีความสุขมากๆเช่นเดียวกัน และดูหน้าแฝดสามแบบสุดๆค่ะ แบบนี้เหมาะสมแล้วที่ทุกๆคนตกหลุมรัก ความน่ารักและความสดใสของครอบครัวนี้เสมอ ขอขอบคุณเวียร์ศุกลวัฒน์และวิกกี้พิมลยา
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ